แม่ช่วยไม่ได้
ทำไมแม่ช่วยไม่ได้อ่ะ
ก็หนูเป็นห่วงแม่หนูไม่ให้เพราะหนูกลัวแม่ร้อน
หรอ
ค่ะ
แล้วหนูไม่ร้อนเหรอคะ
ไม่ร้อนเพราะหนูโตแล้ว
หรอ โอ้โหโตแล้วโตแล้วแปลว่า ทำอะไรได้ด้วยตัวเองหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
ทำอะไรได้บ้างคะ
ทำเก็บสี
เก็บอะไรบ้าง
เก็บสี
เก็บสีเองได้แล้วอะไรอีก
แล้วก็พับผ้าห่ม
พับผ้าห่มเองได้แล้วอะไรอีก
แล้วก็อาบน้ำเองหนูก็เลยทำเองได้
โอ้แล้วอะไรอีก
แต่แม่ยังอาบน้ำไม่เป็น
หรอ
แม่ยังช่วยหนูเก็บไม่เป็นแม่ก็เลยทำไม่ได้
หรอ โอ้แม่ยังไม่เป็นเนาะ
ใช่
ไม่กลัวน้ำมันกระเด็นเหรอคะ
ใช่
ไม่กลัวเลย เอาตักมะเขือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักไก่ใส่ก่อน ใช้นี่ตักไก่ใส่
สี่
ใช้ไอ้นู่นอะทัพพีหนูอะระวังนะ
ถ้าปีหนูเหรอ
เออตักได้ไหม
ตามไม่ได้ รอให้มันทำ
อ่า ให้แม่ทำไหม
ไม่ให้
เหรอแม่ช่วยเถิบมาหน่อย <laughs> ลงมาก่อน